สวัสดีครับนี่เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ก็เป็นที่เขาน้อยพัทยานะครับ เป็นของโครงการนะครับ นาราย Property นะครับโครงการหมู่บ้านครับ สูงสองเมตรสี่สิบครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้าครับช่างนุพัทยานะครับ
เปียกมันไม่เปียกไง
ขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยาเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้านะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยสอบถามราคากันได้นะครับ
ผมก็ก่อช้าอยู่แล้ว
ได้ทุกรูปแบบครับรั้วบ้านกำแพงหินกั้นดิน
เดี๋ยวให้พี่แป๊ะไปนอนได้เลย แป๊ะไปนอนรอได้เลย
ครับสวัสดีครับ